พี่ไม้พี่ไม้ดูสองตัวนั่นสิ กลางวันแสกๆมาทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิง แม่ชาวบ้านชาวช่องเลย พี่ไม้
ใช่ใช่ใช่ ไอ้สองตัวนี้นะไม่กลัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านมาเห็นเลย ถ้ามาเห็นนะจะอับอายไข่ขี้หน้ามากแค่ไหนเนี่ย เฮ้ยไม่คิดมันเลย
ไปไป
นี่มันผัวฉันนี่ ไอ้ผัวเฮงซวยเอ้ยทำไมฟ้าไม่ผ่ามันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา ขัดจังหวะจริงๆเลย ฮัลโหล
ที่รักนี่คุณออกบ้านไป32ชั่วโมงแล้วนะทำไมถึงยังไม่กลับอยู่ที่ไหนกันแน่
อยู่ที่ทำงานอยู่
ตอนนี้ลูกเราป่วย แล้วฉันก็ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยรีบกลับบ้านมากินข้าวแล้วก็มาดูแลลูกด้วย
โอเคจะกลับแล้ว
นี่แกกล้าวางสายฉันดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ ได้งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปฉันจัดการแกให้เข็ดเลย
โอ้
ที่รัก กลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้ว
พี่โอ พี่ออกจากบ้านไปตั้ง1 วัน 15 ชั่วโมง พี่ไม่ได้เห็นหน้าลูกพี่ไม่คิดถึงลูกบ้างเหรอ
นี่จิ๊บ ผมมีธุระต้องไปทำต่อนะ ไปก่อนละ
เดี๋ยวก่อนสิ พี่โอ ถ้าเกิดฉันมีผู้ชายคนอื่นแล้วนอกใจพี่ พี่จะรับได้ไหม แล้วพี่จะทำยังไงกับฉันต่อเหรอ
ยังจะกล้าถามอยู่เนาะ ก็ต้องหย่าสิ หย่าไม่พอนะคุณต้องเซ็นมรดกทั้งหมดไว้ให้ผม เพราะคุณเป็นคนผิด
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่นอกใจก่อน เป็นพี่ล่ะ
จี๊บ จะเป็นไปได้ยังไงล่ะจี๊บ ก็ผมรักคุณจะตาย ผมจะไปนอกใจคุณได้ยังไงล่ะ
เหรอ แล้วผู้หญิงในคลิปนี่มันเป็นใครเหรอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอพูดตรงๆกับคุณเลยแล้วกันนะ ผมเบื่อแม่บ้านอย่างคุณมากเลยอะ โทรมก็โทรม ดูแต่งตัวเขาสิ จะรีบแก่ไปไหน แต่ตอนนี้อะนะ ผมก็ได้เจอรักแท้ของผมเลยด้วย เราก็ไปเซ็นหย่ากันให้มันจบๆไป
แล้วพี่แน่ใจแล้วเหรอ ว่าผู้หญิงคนนั้นเขารักพี่จริงๆไม่ได้หวังในเงินทองของพี่
ก็ต้องแน่ใจสิ เขาสัญญากับผมไว้แล้ว ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ทิ้งผมไปไหนเขาจะอยู่กับผมตลอดไป
งั้นเอาแบบนี้ไหมพี่โย เรามาลองใจผู้หญิงคนนั้นกัน ว่าเขารักพี่จริงหรือเปล่า
ลองใจ ลองยังไง
วันพรุ่งนี้ พี่ชวนผู้หญิงคนนั้นออกไปเจอกันที่อำเภอ แล้วพี่ก็แต่งตัวจนๆ ใส่เสื้อขาดๆแล้วเราไปเซ็นใบหย่ากัน แล้วพี่ก็เซ็นมอบมรดกทั้งหมดไว้กับฉันก่อน แล้วดูซิว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะรับได้หรือเปล่า ถ้าพี่ไม่เหลืออะไรเลย ถ้าเกิดเขารับได้ ฉันก็จะยอมหย่ากับพี่ แล้วฉันก็จะให้พี่ไปอยู่กับเขาอย่างถูกต้อง หลังจากนั้น ฉันก็จะคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพี่ ยกเว้นลูก
ได้ จิ๊บพูดเองนะ แล้วอย่ามาเสียใจที่หลังแล้วกัน
พี่โอ
พี่โย
ฟ้า
นี่พี่เรียกฉันมาหน้าอำเภอมีอะไร
อ๋อ
แล้วพี่แต่งตัวอะไรของพี่เนี่ย
เออ อิงฟ้า ตอนนี้พี่อยากกับเมียพี่แล้วนะเราสองคนจะได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องไง
จริงเหรอคะ
อืม
แล้วทำไมเขาถึงยอมหย่ากับพี่ล่ะ
อ๋อ คือ พี่ยกทรัพย์สมบัติให้เขาหมดเลยอะ เพื่อแลกกับอิสระที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันไง
นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ นี่พี่ยกทรัพย์สมบัติให้เขาทั้งหมด แล้วเราจะเอาอะไรไปเริ่มต้นใหม่ล่ะ พี่อยู่คนเดียวไปเลยนะ
อิงฟ้า ไหนเราตกลงกันแล้วไง ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ทิ้งกัน
ไอ้โง่เอ้ย ฉันไม่ยอมลำบากอยู่กับคนที่ไม่เหลืออะไรอย่างพี่หรอกนะ ฉันไม่เอาตัวเองไปเดือดร้อนหรอก อี
อิงฟ้าอิงฟ้า จิ๊บ จิ๊บ พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าคนที่ยอมทนทุกข์อยู่กับเราในวันที่เราไม่มีอะไร คือคนที่รักเราจริง พี่สัญญาว่า พี่จะไม่หลงระเริงกับสิ่งยั่วยุพวกนี้อีกแล้ว จิ๊บเดี๋ยวเราไปจดทะเบียนสมรสกันใหม่เนาะ
พี่โอ ถ้าวันนี้คนที่นอกใจพี่คือฉัน พี่จะยังให้อภัยฉันอยู่ไหม แล้วถ้าเกิดฉันขอไปมีคนอื่น แล้วค่อยกลับมาจดทะเบียนสมรสกับพี่ พี่จะยังรับได้อยู่ไหม
จิ๊บ พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว ความผิดของพี่ครั้งนี้พี่จะจำไว้เป็นบทเรียนตลอดชีวิตเลยนะ อย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ พี่ขอร้องล่ะ
พี่โย พี่ทำไว้กับฉันเจ็บแสบซะขนาดเนี้ย พี่จะให้ฉันกลับไปอยู่กับพี่เหรอ ฉันทำไม่ได้หรอกนะ
จิ๊บ พี่ขอโทษให้อภัยพี่เถอะนะ นะจิ๊บนะ
ฉันขอกลับไปคิดดูก่อนก็แล้วกัน
จิ๊บ แล้ว จิ๊บใจพี่รอนานแค่ไหน จิ๊บพี่ อย่าทิ้งพี่ไปไหนเลยนะ
พี่โย ถ้าฉันให้พี่รอ1 วัน 1 เดือน หรือว่า1 ปี พี่ยังจะรอฉันได้อยู่ไหม
รอสิจิ๊บพี่รอได้ ขอแค่จิ๊บไม่ทิ้งพี่ไปไหน พี่ก็จะรักและรอแต่จิ๊บคนเดียวพี่สัญญา
สัญญา งั้นอีก1 ปี ฉันจะรอดูพฤติกรรมของพี่ แล้วเราค่อยกลับมาคุยกันใหม่
พี่จะรอนะจิ๊บ